สวัสดีค่ะ พี่เมเม่จากสถาบัน The Act ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการสอบสัมภาษณ์โควต้า มขรอบที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะมีจำนวนผู้สอบผ่านข้อเขียนเข้ามาสัมภาษณ์ได้มากถึง หกพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนค่ะ จาก หนึ่งร้อยสิบหก สาขาวิชา ยี่สิบ คณะค่ะ และมีน้องจากสถาบัน The Act ที่เคยร่วมกิจกรรมต่างๆกับเราสอบผ่านเข้ามาได้มากถึง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คนค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะไปร่วมแสดงความยินดีและพูดคุยกับน้องๆบางส่วนนะคะ ที่สอบผ่านเข้ามาได้ค่ะ ไปดูว่าน้องๆเขามีความรู้สึกยังไงและมีการเตรียมตัวในการสอบสัมภาษณ์วันนี้ยังไงบ้างนะคะ พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องเอฟแล้วนะคะ สวัสดีค่ะน้องเอฟ
สวัสดีครับ
ค่ะน้องเอฟคะ วินาทีแรกที่รู้ว่าตัวเองสอบติดโควต้ามขรู้สึกยังไงคะ
ดีรู้สึกดีใจมากเลยครับ แบบใจเต้นรัวมากครับ แล้วก็ยิ้มทั้งวันเลยครับ
แล้ววันนี้รู้สึกยังไง
ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ กลัวว่าเขาจะถามอะไรเราไม่ได้แล้วเราตอบไม่ได้ครับ
ค่ะ แล้วมาสอบสัมภาษณ์ในวันนี้มีการเตรียมความพร้อมในการสอบสัมภาษณ์ยังไงบ้างคะ
ก็รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ เตรียมความพร้อมทุกๆเรื่องนะครับ ครับ รักษาสุขภาพ
น้องเอฟคะน้องเอฟเรียนคอร์สอะไรกับสถาบัน TheAct คะ
ผมเรียนคอร์สหยาดเพชรครับ ติดแพทย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วคอร์สอะไร
แล้วก็ไปติวสานฝันฉันอยากเป็นหมอครับ
ค่ะพี่เมย์ทราบมาว่านอกจากติดแพทย์ที่มขแล้วน้องเอฟยังติดที่ที่อื่นด้วยที่ไหนบ้างคะ
ผมติดซีเพิร์ดมหาสารคามครับ แพทย์ชนบทครับ
ค่ะ เอ่อแล้วคิดว่าการมาเติมเต็มความรู้ที่สถาบัน The Act เนี่ยช่วยน้องเอฟให้สอบติดโควต้ามขในครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ได้เทคนิคดีๆที่ไม่ได้รับจากโรงเรียนนะครับ แล้วก็ได้แรงกระตุ้นจากเพื่อนๆในสถาบัน The Act ครับ ทำให้เราตั้งใจอ่านหนังสือมากขึ้นครับ
ค่ะ สุดท้ายก็อยากให้น้องเอฟฝากถึงน้องๆ หรือเพื่อนๆที่กำลังมีความฝันแล้วก็อยากจะตามหาความฝันของตัวเองให้เจอโดยการสอบเข้ามหาวิทยาลัยอะค่ะ
สำหรับน้องๆที่กำลังหาสถาบันติวอยู่ครับ ผมแนะนำ The Act นะครับ เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งเลยครับ ถ้าอยากเป็นหมอก็หยาดเพชรครับ รับประกันครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องเซนค่ะ สวัสดีค่ะน้องเซน
สวัสดีค่ะพี่
ค่ะ น้องเซนคะ วินาทีแรกที่รู้ว่าตัวเองสอบติดโควต้ามขรู้สึกยังไงคะ
อึ้งค่ะตกใจไม่คิดว่าจะมีชื่อเราแล้วก็ดีใจมากค่ะเพราะว่ามีชื่อติดมขมันเป็นสถาบันที่หนูอยากเรียนอยู่แล้วอะค่ะ
อ่าฮะ แล้ววันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าสอบสัมภาษณ์ก็ไม่รู้ว่ากรรมการจะถามอะไรเราบ้างอะค่ะก็แต่ก็ได้เพื่อนใหม่ได้ประสบการณ์เพิ่มอะค่ะก็
อ่าฮะ
รู้สึกดีอะค่ะ
ค่ะ แล้วมีการเตรียมความพร้อมในการสอบสัมภาษณ์ยังไงบ้าง
ก็ไม่กดดันตัวเองค่ะทำตัวสบายๆแล้วก็รักษาสุขภาพค่ะแล้วก็เตรียมเอ่อตอบฝึกตอบคำถามเองอะค่ะที่คิดว่ากรรมการเขาจะถามเรา
แล้วน้องเซนเนี่ยเคยมาติวกับสถาบัน The Act ในคอร์สไหนบ้างคะ
อ๋อหนูติวคอร์ส อาร์ สอง ค่ะศึกษาพันธ์ค่ะแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรม เอ่อติวโครงการอื่นของที่ TheAct จัดขึ้นอีกด้วยค่ะ
อืมแล้วการมาเติมเต็มที่ The Act เนี่ยช่วยอะไรน้องเซนบ้างในการสอบติดโควต้ามขในวันนี้
ก็อย่างแรกค่ะเทคนิคการทำข้อสอบเนื้อหาความรู้ที่เราไม่ได้จากที่โรงเรียนแล้วก็อาจารย์ที่เก่งข้อสอบแม่นค่ะทำให้เราแบบ เพิ่มความมั่นใจเราที่ในการทำข้อสอบของเราอะค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากฝากอะไรถึงน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆที่กำลังตามหาความฝันหรือว่าอยากจะสอบเข้าติดโควต้ามขอนแก่นหรือมหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะ
ค่ะก็ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มีสถาบันที่อยากติวนะคะ ก็คือแนะนำ The Act ค่ะ เพราะว่าอาจารย์เก่งข้อสอบแม่นมาก เนื้อหาความรู้ก็แน่น แล้วก็เอ่อเราก็ได้ประสบการณ์ แล้วก็เทคนิคการทำข้อสอบค่ะ ก็ช่วยให้เราติดสถาบันที่เราอยากเรียนได้ค่ะ แล้วก็คณะที่เราใฝ่ฝันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องโอปอนะคะ สวัสดีค่ะน้องโอปอ
สวัสดีครับ
ค่ะ โอปอคะ วินาทีแรกที่รู้ว่าตัวเองสอบติดโควต้ามขรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่าวินาทีแรกเลยนะครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกเหมือนอะไรที่เหนื่อยมาทั้งหมดครับหายเหนื่อยไปปลิดทิ้งเลยครับที่เคยพยายามมาทั้งหมดก็เหมือนสอบติดแล้วครับ
ค่ะ แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นครับมาสอบสัมภาษณ์ก็กล้าๆกลัวๆแต่ก็ทำผ่านไปด้วยดีครับ
ค่ะ มีการเตรียมตัวยังไงบ้างในการสอบสัมภาษณ์ในวันนี้
การเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์นะครับอย่างแรกก็คือการทำแฟ้มสะสมผลงานแล้วก็เตรียมตัวอ่าสอบพูดกับกระจกอยู่กับตัวเองอยู่ที่บ้านครับแล้วก็ทวนคำถามที่คิดว่าจะถามในการอาสอบสัมภาษณ์ครับ
ค่ะ แล้วน้องโอปอเนี่ยร่วมเรียนคอร์สไหนกับสถาบัน The Act คะ
อ่าที่เรียนกับสถาบัน The Act คือคอร์สฟื้นฟื้นฟูครับอ่าห้องศึกษาภัณฑ์ครับ
ค่ะ แล้วคิดว่าการเรียนคอร์สฟื้นฟูในห้องศึกษาภัณฑ์เนี่ยช่วยอะไรในการสอบติดโควต้ามขในครั้งนี้
สำหรับคอร์สฟื้นฟูนะครับก็ช่วยในการเก็งข้อสอบมีแนวข้อสอบที่คล้ายกับข้อสอบของโควต้ามขครับเหมือนได้ทำข้อสอบจริงครับแล้วก็มีข้อสอบเดิมที่ซ้ำในบางวิชาครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ อยากให้โอปอช่วยฝากถึงเพื่อนๆ หรือว่าน้องๆ ที่มีความฝันอยากสอบเข้า มหาวิทยาลัยขอนแก่น หรือว่าอยากสอบเข้ามหาวิทยาลัยอื่นๆ ค่ะ
ก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่อยากเข้ามาในมหาวิทยาวิทยาลัยขอนแก่นครับในรอบโควต้าก็อยากให้น้องๆมาเรียนที่สถาบัน The Act เพราะว่าสถาบัน The Act นั้นสอนทั้งการให้ความรู้และเป็นกันเองเหมือนในครอบครัวเราและมีกิจกรรมที่ให้เราสนุกสนานไม่เบื่อครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเพียงน้องๆ ส่วนหนึ่งที่เคยร่วมโครงการต่างๆ กับสถาบัน The Act ของเรานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆ ที่สอบสัมภาษณ์ทุกคนค่ะ ขอให้การสอบสัมภาษณ์ในวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับวันนี้พี่เมเม่และทีมงาน The Act ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
The Act สถาบันที่นักเรียนติดโควต้ามากที่สุดในภาคอีสาน และทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น